สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น EP ที่ 40 แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ วันนี้ก็มีพระมาฝากกับทุกท่านมากมายเลยนะคะ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้นะคะก็จะเป็นพระผงรูปเหมือนท่านเจ้าคุณนอ วัดเทพศิรินทร์พิมพ์คุกเข่า ปี 2513 หลังยันนูน ออกวัดศรีละขันธ์จังหวัดอ่างทอง ท่านเจ้าคุณนออธิษฐานจิตปลุกเสก พระสภาพสวยเป็นอีกหนึ่งองค์ที่น่าเก็บและก็น่าสะสมมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ เห็นไหมคะ พระสภาพสวยมากเลยนะคะ เหมือนพิมพ์เล็บมือนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังนะคะ ค่ะสำหรับพิมพ์นี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งพิมพ์ที่ไม่ค่อยจะเจอจะเห็นนะคะ สวยงามนะคะ สวยสมบูรณ์ค่ะ พระเดิมๆเลยค่ะ น่าเก็บน่าสะสมมากเลยนะคะ ค่ะสำหรับวัดศรีละขันธ์พิมพ์นี้2องค์ก็จะอยู่ที่450 ค่ะ ราคาเบาๆเลยนะคะ 450 ได้ถึง2องค์นะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อพระเจ้าตากสินมหาราช นั่งบนบัลลังก์เนื้อโลหะขนาดห้อยคอเลยนะคะ แต่ว่าไม่ทราบที่นะคะ สวยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ ไม่ต้องเอาไปเลี่ยมเลยนะคะ เพราะว่าองค์นี้เลี่ยมพร้อมใช้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะสำหรับพระเจ้าตากสินนั่งบัลลังก์นะคะ ค่ะสำหรับรูปหล่อพระเจ้าตากสินเลี่ยมพร้อมใช้องค์นี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ 250 ค่ะ ราคาเบาๆเลยนะคะ สามารถนำไปห้อยคอได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่เนื้อทองแดงลมดำ รุ่นมั่นคงเจริญทวีคูณ ปี 2537 ต่อโค้ดที่ไหล่ข้างขวาสภาพสวย เป็นอีกหนึ่งองค์ที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมเหรียญชัดๆกันค่ะ สภาพสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็สวยนะคะ นี่ค่ะจะตอกโค้ดบนไหล่ข้างขวาของท่านนะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณสวยๆเดิมๆเหรียญนี้นะคะก็จะอยู่ที่250ค่ะราคาเบาๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตพระแก้วมรกตหลังอุดผงฝังตะกรุดปั๊มยัน5เก่าไม่ทราบที่นะคะองค์นี้ก็จะสภาพสวยเดิมๆเลยนะคะสวยงามมากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ นี่ค่ะสวยเดิมๆนะคะสภาพสมบูรณ์มากเลยนะคะสำหรับล็อกเก็ตพระแก้วนะคะเดี๋ยวเรามาชมด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นยันนะคะ สำหรับล็อกเก็ตพระแก้วสวยๆองค์นี้นะคะก็จะอยู่ที่250ค่ะราคาเบาๆเลยนะคะราคาจับต้องได้เลยค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์รุ่นหนุนดวงมหาบารมีปี 2564 เนื้อทองแดงลงยากล่องเดิมตอกโค้ดด้านหลังใส่กรอบอย่างดีพร้อมใช้นะคะกรอบสวยมากเลยนะคะองค์พระก็สวยกรอบก็สวยแล้วที่สำคัญนะคะมีกล่องเดิมๆด้วยนะคะสำหรับองค์นี้เดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ ค่ะเป็นเหรียญที่สวยมากเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะสีสันลงยาสวยงามค่ะ ที่สำคัญนะคะกรอบก็อลังการงานสร้างมากนะคะกรอบสวยเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะด้านหลังเป็นรูปหนุมานด้านหลังก็สวยนะคะ สวยมากเลยนะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อพัดสวยๆพร้อมกรอบสวยๆนะคะเลี่ยมพร้อมใช้องค์นี้ก็จะอยู่ที่500ค่ะสวยเดิมๆเลยนะคะถ้าท่านใดรับไปก็ขึ้นคอได้เลยนะคะไม่ต้องไปเลี่ยมใหม่นะคะค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อแพรนั่งพรมวัดพิกุลทองขนาดบูชา หน้าตัก 1.5 นิ้วสภาพสวยทันตัวท่านนะคะสำหรับองค์นี้สวยเดิมๆเลยนะคะจะตั้งหน้ารถก็ได้ตั้งบนหิ้งก็ได้นะคะสวยมากนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระชัดๆกันค่ะ นี่ค่ะสวยมากเลยนะคะขนาดหน้าตัก 1.5 นิ้วหรือนิ้วครึ่งนะคะสวยเดิมๆนะคะ ค่ะสวยงามมากเลยนะคะสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อแพรสวยๆองค์นี้นะคะขนาด 1.5 นิ้วก็จะอยู่ที่600ค่ะสวยเดิมๆเลยนะคะน่าบูชามากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้ววัดรามันจังหวัดนครปฐมรุ่นสุดท้าย พิมพ์ใบขี้เหล็กใหญ่นิยมตอกโค้ดที่ไหล่ซ้ายเนื้อทองแดงสร้างน้อยหายากสภาพสวยกล่องเดิมๆเลยนะคะเป็นอีกหนึ่งองค์นะคะที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในกันค่ะ นี่ค่ะสวยเดิมๆเลยนะคะสวยกิ๊บๆเลยค่ะดูผิวสิคะ รูปแบบก็สวยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ค่ะจะตอกโค้ดบนไหล่ซ้ายของท่านนะคะ สวยนะคะสำหรับเหรียญนี้น่าใช้น่าบูชานะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังนะคะ นี่ค่ะด้านหลังก็สวยนะคะ สำหรับเหรียญหลวงปู่แพ้วสวยๆพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้นะคะก็จะอยู่ที่ 2,500 ค่ะสวยเดิมๆเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมมากเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์พิธีพุทธาภิเษกณวิหารวัดสัตหีบปี 2543 ปลุกเสกดีพิธีใหญ่ เป็นอีกหนึ่งองค์นะคะที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะเหรียญดำสวยมากเลยนะคะสวยเดิมๆเลยนะคะนี่ค่ะ สวยจริงๆค่ะ ชมด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็สวยนะคะ สวยทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะสภาพดีนะคะแทบจะ 100% ถือซิว่า 100% ก็ได้นะคะสวยมากค่ะ สวยไม่มีที่ติเลยนะคะสำหรับเหรียญกรมหลวงชุมพรเหรียญนี้นะคะก็จะอยู่ที่500ค่ะสวยเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงวัด เทวสุนทรกรุงเทพปลุกเสกพิธีดีเป็นอีกหนึ่งองค์ที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะนี่ก็จะเป็นพระเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมความสวยงามและความชัดเจนขององค์พระกันค่ะ นี่ค่ะเป็นพระเดิมๆนะคะก็จะมีบิ่นมุมขวาเล็กน้อยนะคะ เล็กน้อยจริงๆค่ะนี่ค่ะจะมีแค่ตรงนี้นะคะเป็นรอยแยะนิดเดียวนะคะสำหรับสมเด็จองค์นี้นะคะ สวยเดิมๆนะคะ เทวสุนทรนะคะด้านหลังก็จะปั๊มนะคะ สำหรับสมเด็จสวยๆองค์นี้สภาพนี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะสวยเดิมๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงหลวงปู่นาควัดระฆังปี 2495 พิมพ์แหวกม่านเนื้อจัดมากแก่มวลสารสภาพใช้บิ่นมุมล่างแต่ไม่โดนองค์พระนะคะ เดี๋ยวเรามาชมความชัดเจนขององค์พระกันค่ะ เนื้อจัดมากเลยนะคะสำหรับสมเด็จหลวงปู่นาคองค์นี้นะคะสวยเดิมๆนะคะก็จะมี บิ่นมุมขวาด้านล่างนะคะ นี่ค่ะบิ่นบริเวณมุมนี้นะคะแต่ว่า ยังไม่ถึงองค์พระนะคะ ดูเนื้อสิคะแตกลายงาสวยเดิมๆนะคะนี่ค่ะ ถึงท่านจะไม่สมบูรณ์นะคะ แต่ก็น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังนะคะ นี่ค่ะด้านหลังนะคะเก่ามากจริงๆนะคะ ก็จะบิ่นบริเวณนี้เล็กน้อยนะคะนี่ค่ะ เป็นพระเก่าพระเก็บเลยนะคะ ค่ะสำหรับหลวงปู่นาคสภาพใช้แบบนี้นะคะก็จะอยู่ที่400ค่ะ น่าเก็บน่าสะสมน่าใช้นะคะถึงจะบิ่นเล็กน้อยแต่ก็น่าใช้มากนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเสือแกะจากเขาควายเผือกนะคะศิลปะดีแกะได้สวยงามนะคะมีรอยจานอักขระด้านล่างถักด้วยลวดพร้อมนำไปห้อยใช้ได้เลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะไม่ต้องนำไปเลี่ยมอีกนะคะ เดี๋ยวเรามาชมชัดๆกันเลยค่ะ ค่ะเป็นไงคะศิลปะสวยมากเลยนะคะ สำหรับเสือแกะจากเขาควายนะคะเขาควายเผือกด้วยค่ะ เห็นไหมคะสวยงามนะคะ สวยเดิมๆนะคะองค์นี้ แกะได้สวยมากนะคะที่สำคัญเลี่ยมพร้อมใช้นะคะเลี่ยมแบบนี้ก็เลี่ยมเก่าเลี่ยมเดิมๆนะคะ สวยน่าใช้นะคะค่ะสำหรับเสือแกะเขาควายสวยๆองค์นี้นะคะเลี่ยมพร้อมใช้ก็จะอยู่ที่750ค่ะสวยเดิมๆเลยนะคะ น่าใช้น่าเก็บน่าสะสมนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระผงรูปเหมือนหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วหลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วนครปฐมปลุกเสกน่าสะสมนะคะ สวยกล่องเดิมเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ นี่ค่ะเป็นเนื้อผงที่สวยนะคะสวยเดิมๆนะคะ ด้านหลังนะคะด้านหลังก็จะพิมพ์ว่าหลวงปู่เพิ่มนะคะ สวยนะคะสวยคมชัดมากเลยนะคะสำหรับองค์นี้ สำหรับเนื้อผงหลวงปู่เพิ่มสวยๆองค์นี้พร้อมกล่องเดิมๆก็จะอยู่ที่200ค่ะราคาเบาๆเลยนะคะ200ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะองค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกจังหวัดอยุธยาเนื้อกระไหลทองปี 2557 รุ่นรวยเจริญสุขตอกโค้ดด้านหลังสภาพสวยกล่องเดิมๆเลยนะคะเป็นอีกหนึ่งองค์ที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะสวยงามนะคะสำหรับองค์นี้เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ สวยมากเลยนะคะสวยเดิมๆเลยค่ะ กระไหลทองเต็มนะคะ นี่ค่ะด้านหลังก็สวยนะคะสวยมากเลยนะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อรวยสวยๆพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้นะคะก็จะอยู่ที่350ค่ะสวยมากเลยนะคะน่าเก็บน่าใช้น่าสะสมเลยนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกจังหวัดอยุธยาปี 2560 นะคะรุ่นรวยรวยเฮงเฮงตอกโค้ดด้านหน้าที่สังคติสภาพสวยกล่องเดิมๆนะคะค่ะก็จะเป็นอีกหนึ่งองค์ที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะสวยเดิมๆพร้อมกล่องเดิมๆนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ นี่ค่ะสภาพสวยมากเลยนะคะเหรียญไม่ได้ใช้เลยนะคะสวยเดิมๆนะคะตอกโค้ดด้านหน้าที่สังคตินะคะสวยมากนะคะเดี๋ยวเรามาชมด้านหลังนะคะ นี่ค่ะด้านหลังก็สวยนะคะสวยมากเลยนะคะสวยทั้งด้านหน้าด้านหลังสวยสมบูรณ์เลยค่ะแทบจะ 100% เลยนะคะสำหรับเหรียญนี้ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อรวยสวยๆพร้อมกรอบเดิมๆองค์นี้นะคะก็จะอยู่ที่250ค่ะราคาเบาๆกันเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งหลวงพ่อโสธรปี 2530 วัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราองค์นี้ก็สวยกล่องเดิมๆเลยนะคะน่าเก็บน่าสะสมมากเลยนะคะสำหรับพระกิ่งหลวงพ่อโสธรองค์นี้นะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยมากเลยนะคะสวยเดิมๆเลยนะคะพระกิ่งหลวงพ่อโสธรองค์นี้สวยมากเลยนะคะสวยเดิมๆเลยนะคะผิววิ้งเลยค่ะ ไหมคะ ที่สำคัญนะคะ กิ่งยังดังอยู่นะคะ ถือว่าสมบูรณ์นะคะ นี่ค่ะ อุดตูดนะคะ สวยสมบูรณ์มากเลยนะคะสำหรับกิ่งหลวงพ่อโสธรสวยๆพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้นะคะน่าใช้น่าเก็บน่าบูชามากเลยนะคะ ก็จะอยู่ที่
750ค่ะ สวยเดิมๆเลยนะคะ พร้อมกล่องเดิมๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ
องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งหลวงพ่อนาควัดโพชัยศรีจังหวัดอุดรธานี ปี 2539 องค์นี้ก็สวยนะคะ พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะ สวยงามนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ องค์นี้ก็จะสวยเดิมๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ก้นมีอุดนะคะ มีกิ่งนะคะสำหรับองค์นี้ ก็จะดังดีนะคะสำหรับกิ่งอยู่ด้านในนะคะ กิ่งไม่ตันนะคะ สวยเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะบอกพศนะคะ แล้วก็มียันนะคะ สำหรับกิ่งหลวงพ่อนาคสวยๆกล่องเดิมๆองค์นี้นะคะ ก็จะอยู่ที่200ค่ะ น่าเก็บน่าบูชานะคะสำหรับราคาเบาๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ปี 2555 เนื้ออัลปาก้า สภาพสวยกล่องเดิมๆจากวัดเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งองค์นะคะที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะ สวยเดิมๆค่ะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ สวยมากเลยนะคะสำหรับเหรียญหลวงพ่ออีสวยเดิมๆเลยค่ะ เรามาชมด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็สวยนะคะ สวยทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ สภาพเหรียญไม่ได้ใช้เลยนะคะสำหรับเหรียญนี้สำหรับเหรียญหลวงปู่อีนะคะ สวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมๆนะคะ องค์นี้ก็จะอยู่ที่300ค่ะ สวยมากเลยนะคะ น่าเก็บน่าใช้น่าบูชานะคะ สวยๆแบบนี้ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพร เขตอุดมศักดิ์ ปี 2550 พิธีมังคลาภิเษกณวิหารหลวงพ่ออีวัดสัตหีบ จังหวัดชลบุรี กล่องเดิมครบชุดนะคะ 1ชุดก็จะมี2เหรียญนะคะ สวยเดิมๆนะคะ สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ สภาพอยู่ในกล่องไม่ได้แกะไม่ได้ใช้เลยนะคะ สวยเดิมๆค่ะ สวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังค่ะ ค่ะ ด้านหลังก็สวยมากเลยนะคะ สวยเดิมๆจริงๆค่ะ สภาพเหรียญไม่ได้ใช้นะคะ สวยมากๆค่ะ สีทองกระไหลทองยังเต็มเหรียญหมดนะคะ สำหรับเหรียญกรมหลวงชุมพรสวยๆนะคะ 1ชุดมี2เหรียญก็จะอยู่ที่400ค่ะ ราคาเบาๆเลยนะคะ 400 ได้ถึง2เหรียญนะคะ สวยเดิมๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จรุ่นกล่องไม้ขีดหลวงพ่อมาลัยวัดบางยะแพรกจังหวัดสมุทรปราการ สร้างน้อยนะคะ หายากมากนะคะสำหรับองค์นี้นะคะ นี่ก็จะมาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ นี่ค่ะ สวยเดิมๆเลยนะคะ เก่ามากเลยนะคะสำหรับ สมเด็จองค์นี้นะคะ เก่าจริงๆค่ะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นยันนะคะ เดิมๆเลยนะคะ สำหรับสมเด็จหลวงพ่อมาลัยสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้นะคะ ก็จะอยู่ที่600ค่ะ น่าเก็บน่าใช้น่าบูชามากเลยนะคะสำหรับองค์นี้ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นองค์สุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ แต่องค์สุดท้ายในวันนี้นะคะ มาเป็นชุดนะคะ เป็นเหรียญชุดรุ่นสร้างมณฑปหลวงพ่อปาน วัดบางนมโค จังหวัดอยุธยา ปี 2545 ปลุกเสกพิธีดีนะคะ1ชุดก็มีด้วยกัน6เหรียญนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ สวยเดิมๆทุกเหรียญนะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะ1ชุดมี6เหรียญนะคะ สวยเดิมๆทุกเหรียญนะคะ เรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ สวยงามนะคะ สวยทุกเหรียญ สวยเดิมๆเลยค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อปานนะคะ สวยมากเลยนะคะ ความแตกต่างระหว่าง6เหรียญนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นพระนั่งขี่สัตว์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปลาเม่น นก หรือว่าสัตว์ต่างๆนะคะ สวยเดิมๆทุกเหรียญนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เหมือนกันทุกเหรียญนะคะ สวยเดิมๆเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งชุดนะคะ ที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะ สวยเดิมๆค่ะ เหรียญก็ไม่เล็กไม่ใหญ่กระทัดรัดน่าใช้มากนะคะ สำหรับพระชุดหลวงพ่อปานสวยๆ มีถึง6เหรียญชุดนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่400ค่ะ ราคาเบาๆเลยนะคะ ตกเหรียญแล้วไม่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามีถึง6เหรียญนะคะ 1ชุดมี6เหรียญกับราคา400นะคะ เป็นอีก1ชุดนะคะ ที่น่าเก็บน่าสะสมนะคะ เพราะว่าสวยเดิมๆค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายภายในวันนี้แล้วนะคะ ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วเราจะได้ไปร่วมเปิดกุพระด้วยกัน ขอบคุณมากค่ะ